บัตรคนจนเดือนมกราคม 65 รับสูงสุด 700-800 บาทใครได้บ้างสรุปได้จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 2 มกราคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะก็มาติดตามข่าวสารนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะก็มีข้อมูลออกมาว่าได้รับเงินเดือนมกราคม 2565 ถึงคนละ 700-800 บาทนะคะใครได้รับกันบ้างได้จริงหรือไม่ในส่วนของรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะซึ่งก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารโดยเฉพาะกลุ่มที่รอนะคะมาตรการแจกของขวัญปีใหม่สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนจนทั่วประเทศที่ทางรัฐบาลจะแจกของขวัญปีใหม่เป็นการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะโดยจะได้รับสิทธิถึง 15 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะในส่วนตรงนี้ต้องติดตามข่าวสารกันไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะคะว่าจะมีการลงทะเบียนกันเมื่อไหร่นั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะสืบเนื่องมาจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะก็ได้สอบถามทางช่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วและก็วันนี้อีกวันนะคะว่ามีข่าวออกมาว่าทางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบางท่านได้รับเงินเข้าเหมือนเดิมนะคะซึ่งก่อนหน้านี้2เดือนที่ผ่านมาเดือนพฤศจิกายน 2564 กับเดือนธันวาคม 2564 ทางรัฐบาลแจกเงินให้นะคะสำหรับในวันที่ 1 ทุกวันที่ 1 ได้รับ 2 เดือนกันคนละ 700-800 บาทซึ่งก็คือเงินรูดซื้อสินค้า 200-300 บวกเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะอีกคนละ 500 บาทก็รวมเป็น 700-800 บาทนะคะในส่วนตรงนี้นะคะมีข่าวสารออกมาว่าในเดือนมกราคม 2565 นั้นได้กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางช่องก็แจ้งข่าวสารไปนะคะว่ากลุ่มนี้นะคะ ในเดือนมกราคม 2565 จะได้รับแค่เงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ 200-300 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งในส่วนของข่าวสารนี้นะคะ ทางช่องก็ไปค้นหาข้อมูลมาฝากทุกท่านนะคะ ก็ยังไม่พบอยู่ดีนะคะ จากกระทรวงการคลังว่าจะมีการโอนเงินให้ท่านคนละ 700-800 บาทในเดือนมกราคม 2565 แต่ก็เจอข่าวสารตามที่พ่อแม่พี่น้องบอกนะคะ มีคนแชร์ออกมาว่าในเดือนนี้ได้รับกันคนละ 700-800 บาท ก็อยากทราบจากคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนว่าได้รับกันจริงหรือไม่ ใครได้บ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นความจริงนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มพ่อแม่พี่น้อง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรายเก่าด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ รอนะคะ รอรัฐบาลแจกเงินอีกรอบนะคะ ซึ่งมีข่าวออกมาแล้วว่าจะมีการต่อโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้จะได้ในเดือนมีนาคมกับเดือนเมษายน 2565 ถ้ามีการแจกจริงนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนก็ได้เช่นกันค่ะ รอติดตามข่าวดีกันไว้สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ